ไปเลยบูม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  <laughs> เอ้าพากันทำอะไรกันอย่างนั้น ทำไม อยู่ใกล้กันแท้ เออมีอะไรให้ชมหรือเปล่าเนี่ย มาอยู่ใกล้กันแท้ <laughs> อ่ะให้พี่ทองวิ่งคันเดียวเขาฝั่งนู้น วิ่งด้วยไม่ไหวฝุ่น <laughs> เดี๋ยวให้พี่ทองจัดการคนเดียวเลยครับ มันวิ่งใกล้นะ วิ่งแป๊บๆก็ถึงแล้ว เอามาดูโอ้มีอะไรให้เราดูนี่ <laughs> รถแมคโครสองคันมาตักใกล้กันแท้ อะไรนะสองลุมหนึ่งวะ <laughs> แมคโครสองรถดั้มหนึ่ง เอาจัดไปครับ เอาตักแรกจะเป็นของใครใครจะขึ้นก่อน <laughs> เอาเป็นของสองสิบนะครับ ไปครับตักที่หนึ่งครับอ่า <laughs> นี่ตักที่สองเออเข้าท่าดีครับแบบนี้เข้าท่าดี <laughs> นี่ไม่ว่างจริงทำไม่ได้นะครับเนี่ย <laughs> อ่าตักที่สามครับ เอ้นี่จริงๆนี่ใส่คนละสองตักนี่ออกเนี่ยโอ้เร็วแล้วเนี่ย อ่าตักที่สี่ครับเอาสองสิบน่าจะปิดท้าย นัดกันเอาดีๆนะใครจะบีบแต่ <laughs> เอาเต็มยัง เอายังไม่เต็มเอาอีก ไปหกตักชิวๆปีก <laughs> ไปครับ เออนี่นี่นี่เข้าท่าเข้าท่า มันวิ่งมันวิ่งกันแค่สามคัน แต่แมคโครมีสอง ไม่ค่อยติดคิวเท่าไหร่เพราะมันวิ่งไกล ก็เลย พากันตักแบบนี้ซะเลย <laughs> มาคนละสองตักปล่อย ไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่เสียเวลา อ้าวไปครับ งงเลยหกล้อนี่งงเลยจะเข้าทางไหนวะ <laughs> หาทำมากเลยนะ <laughs> เขาล่มก่อนร้อน แดดแรงครับวันนี้ ไปครับตักที่สาม โอ้ตักที่สี่แล้ว ยังไม่ยอมเต็ม อ้าวไป ปีก โอเคเต็มแล้วไปได้ อ่ะเต็มพร้อมกันเลยครับเอามาดูใครจะกลับมาก่อนกันเอามา พี่ทองคันเขียว ไปเลยครับไปเลย ตักกับ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี <laughs> วิ่งไปเถอะคนเดียววิ่งคันเดียว <laughs> อยู่คู่กันแบบนั้นแหละ หนึ่งหนึ่ง อันนี้สองหนึ่ง ดีนะรถดำเข้ามานี่ไม่ต้องจอดรอนานเลยครับ เข้ามานี่ รอประมาณสามสิบวิสี่สิบวิเต็มเลย อ่านี่เต็มแล้วไป มาดูพี่ทองบ้าง เขียวสดงดงาม <laughs> ผมว่าสีเขียวเนี่ยมันเข้ากันนะกับชุดเลด มันเป็นการทำให้เลดดูเด่นขึ้นนะครับ ไอ้สีเขียวเนี่ย โอ้ทางนี้ดูไม่มันนี่ดูทางนี้ดีกว่านี่มันกว่านี่ <laughs> ไป คนละตักสองตักร่วมด้วยช่วยกัน ระวังไปเกี่ยวมือกันก็พอ อ่ามา อันนี้ก็ สิบล้อไม่ลงมา สิบล้อไดสตาร์ทพัง แมคโครสามคันก็เลย จัดเลยครับ วันนี้พี่ทองนี่น่าจะได้เที่ยวเยอะนะเพราะว่า วิ่งใกล้ พี่ทองเที่ยวที่สองออกแล้วฝั่งนี้ยังเพิ่งมาเที่ยวหนึ่งเที่ยวแรกยังไม่มาเลยเนี่ย วิ่งแบบชิวๆเลยครับคันเดียวสบายใจ ไม่ต้องกลัวใครแซง <laughs> นี่นะครับระดับ ที่ตรงนี้ ไปครับตักที่หนึ่ง แหมแต่ละวันนี่มีแต่เรื่องให้หา <laughs> เต็มแล้ว โอ้ย ไม่มีเวลาได้ พักเท้าพักแขนเลยครับ ไปเลย เออกลับมาอีกแล้ว โอ้เร็วจัดเลยครับ ไม่ใช่ได้เป็นยี่สิบสามสิบเที่ยวแล้วบ่นี้ โอ้ไวมากเลย ชั่วโมงหนึ่งได้กี่เที่ยวเนี่ย โอ้ชั่วโมงหนึ่งนี้ได้หลายเที่ยวอยู่นะเนี่ย ดูแป๊บๆกลับมาแล้ว เต็มแล้ว แหมมันช่างไวจริงๆ <laughs> แบบนี้มันก็ได้เที่ยวสิครับรถแบบนี้ ตักแบบ รอคิวก็รอไม่นาน รอตักก็รอแป๊บเดียว โอ้โดดไปยังกระกบเลยครับ ไปเจ้าตัวแรง ผมว่าสักเที่ยวมันต้องมีหลงกันบ้างแหละไอ้ฝั่งนี้บีบแต่ฝั่งนู้นออก <laughs> ฝั่งนู้นบีบแต่ฝั่งนี้ออก ใส่ได้เยอะมากครับกระบะสามมิตรกระบะรถห้างใส่ได้เยอะมาก เอ้าทำไมได้วิ่งมาฝั่งนี้ เออมากับฝุ่นเลยครับ ไปแล้ว นี่ ไล่บี้ครับไล่บี้ไปเลยครับ <laughs> แซงไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ไปครับ <laughs> เออเข้าท่าดีตรงนี้ที่เทมันก็ เต็มแล้วนะครับอันนี้ก็เว้นไว้เว้นไว้เหวี่ยงคันขึ้นมา เว้นไว้ปาก slope เบิร์ม แล้วก็คันนะครับเพราะว่าถ้าเราเทเต็มเกินไปมัน ทำยากนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็รอแมคโครแทรกเตอร์มาเกลี่ยนะครับ ปรับให้เรียบแล้วก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง โอ้วิ่งไกลอยู่นะ นู่น ประมาณสามร้อยได้ครับ ดูสินี่มันจะถึงนาทีไหมครับ ผมว่าไม่ถึงเนี่ย เนี่ยขึ้นอีกตักหนึ่งก็เต็มแล้วเนี่ย ไม่ถึงนาทีครับ เรียบร้อยครับเต็มครับ โอ้ยังไม่เต็ม ใส่จะเอาอีกตักหนึ่ง โอเคครับเต็มแล้วไปเลย เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่ อดีตสมบัติพ่อตา หรือน้องส้มของเรานั่นเอง ไปครับตักที่หนึ่ง <laughs> เอ้ยไล่ตูดกันมาเลย ผมว่าเรียบร้อยโดนแซงนะครับ เอาเอาว่าไงว่าไง เอ้คู่นี้มันครับคู่นี้ โอ้ยคุณ ไปครับ ไปครับฝั่งนู้นเข้าแล้วครับ เอามีมันครับคู่นี้มีมันมีมัน โอ้เราไม่ตัก รอกันบ่นี่ <laughs> โอ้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  อ๋อท้ายเปิด เอาไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่ายังสูสีกันอยู่ นี่ตักที่สามครับ อืมเอาละสิเอาละสิใครจะได้ไปก่อนครับ เอาอีกหนึ่งตักครับอีกหนึ่งตัก โอ้ไม่ทันฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เต็มก่อน เรียบร้อย <laughs> โอ้ไม่ทันครับไม่ทัน จะสู้ไหมจะสู้ไหมมีโอกาสสู้นะ <laughs> โอ้ไม่สู้ ไปขอสู้สักตั้งครับไปแล้วอือ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์มาเพื่อเป็นการพูดคุยกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเนสก็สวัสดีครับ